สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆจาก Ninja Van Thailand นะครับ สุ่มเลขแท็กจากแจกเป็นล้านนะครับ เพียงแค่ Tracking ID ก็มีสิทธิ์ ร่วมสนุกทั้งผู้รับและผู้ส่งนะฮะรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ทุกๆการส่งของ 1 ครั้ง ผู้ส่งจะได้ 1 สิทธิ์ และผู้รับได้ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรางวัล ผู้รับจะต้อง นำ Tracking ID มาลงทะเบียนในลิงก์นะฮะคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ ผู้ส่งจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติเมื่อผู้รับพัสดุนำเลขมากรอก เลข Tracking ID สามารถร่วมกิจกรรมได้จะต้องอยู่ในช่วงระยะเวลาในแต่ละรอบ ผู้ที่รับรางวัลแล้วมีสิทธิ์ได้รับ รางวัลมอเตอร์ไซค์ด้วยเช่นกันนะฮะของรางวัลก็จะมีมอเตอร์ไซค์ Vespa นะครับ3คัน โทรศัพท์ Samsung S22 30 เครื่องนะครับ รวมทั้งสิ้นมูลค่า 33 รางวัล มูลค่ากว่า 1.4 ล้านบาทนะครับ ระยะเวลาร่วมสนุกทั้งหมด 6 รอบนะครับ รอบแรกก็คือวันที่ 15 มีนานะครับ รอบสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่วันที่ 6 มิถุนายนนะครับผมจะรางวัล มอเตอร์ไซค์ Vespa วันที่ 15 มิถุนายน 65 นะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด บริษัทขอสงวนสิทธิพิจารณายกเลิกสิทธิหากพบว่ามีการทุจริตส่อเจตนาทุจริตในการร่วมกิจกรรม บริษัทขอสงวนสิทธิในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโดยไม่ต้องให้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับผมก็สำหรับคนที่อยากจะ ร่วมลุ้นสนุกนะคะ แล้วก็ส่งของกันอยู่แล้วพ่อค้าแม่ขายนะครับ ส่งทางออนไลน์กันนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้ของ Ninja Van นะครับ ตอนนี้มีชิงโชคนะครับผม Vespa นะรถเวสมอเตอร์ไซค์ Vespa โอเคครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เฮียด้วยนะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ